อ่าโจทย์มีแค่นี้ ถาม บี อี บี อี ก็คือเส้นเนี้ยยาวเท่าไหร่ อืม ตรงนี้สิบห้าองศา ตรงนี้ผมว่าคิดได้ตรงนี้ผมว่าคิดได้ตรงนี้ผมว่าเห็นไหมติดมุมสิบห้าใช่ไหม อ่าถ้ามุมสิบห้าไม่ต้องคิดอะไรมากครับ คุณทำแบบนี้ อ่าเริ่มหมดเลยตรงนี้ผมใช้อะไร อ่าผมคิดรูปนี้เลยแล้วกันนะ อ่าผมคิดรูปนี้เลยแล้วกันรูปใหญ่ คุณเห็นมุมสามสิบไหม คุณเห็นมุมสามสิบไหม อ่าคุณเห็นมุมสามสิบไหม อ่าถ้ามุมสามสิบนี้เป็นเท่าไหร่ สองรูทสาม ใช่ไหมมุมสามสิบเนี่ยได้สองรูทสาม อ่า แล้วตรงนี้เป็นเท่าไหร่ล่ะ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเห็นป่ะแสดงว่าเหลือแค่มุมตรงนี้เท่าไหร่ สิบห้าใช่ป่ะอ้าวแสดงว่าเป็นอะไร หน้าจั่วเท่ากัน ใช่ไหม อ่า หน้าจั่วเท่ากันใช่ป่ะก็แสดงว่าเราก็คิดตรงนี้เลยตรงนี้คิดไม่ได้ไม่รู้จะคิดยังไงคิดตรงนี้รูปใหญ่อย่างเงี้ยมุมสามสิบใช่ป่ะ ตรงข้ามกับตรงมุมข้ามมุมฉากเป็นเท่าไหร่สองเท่ากันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเท่าไหร่เป็นสี่ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่สองรูทสามเพราะนั้นเส้นนี้ตรงนี้ก็ต้องเป็นสี่เหมือนกันบวกกันหมดเลยเพราะนี้ตอบเท่าไหร่ สองรูทสามบวกสี่ เนี่ย